สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายรู้ไปก็เท่านั้นตอนนี้มีชื่อว่าเมื่อนักบอลโดนแบนเพราะเล่นบอลแล้วจะให้ไปเล่นอะไรคำตอบก็คือเล่นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่บอลอ้าว ชื่อยาวเป็นกิโลเลยเมื่อช่วงฤดูกาลที่ผ่านมานะครับมีข่าวว่านักเตะหลายคนเนี่ยต้องโดนแบนแต่และแต่แต่เพราะดันไปกาบอลเสียเองอันนี้เขาถือว่าผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงครับขอชี้แจงให้เห็นจริงกันหน่อยนะครับว่าเรื่องการห้ามนักฟุตบอลเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันบอลเนี่ยไม่ได้หมายความว่านักเตะคนนั้นจะต้องเป็นคนไปกาบอลเองไปชี้นำคนอื่นก็ไม่ได้หรือให้ข้อมูลภายในว่าเดี๋ยวจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่ได้ทั้งนั้นครับอย่างเช่นตอนที่คีแรนทริปเปียนะกำลังจะย้ายออกจากสเปอร์บริษัทพนันเขาก็เปิดราคากันว่าทริปเปียจะย้ายไปอยู่ที่ไหนแต่เจ้าตัวก็ไปบอกคนใกล้ตัวนะครับว่าเขาจะย้ายไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดแล้วเพื่อนก็ไปเล่นพนันแล้วก็ได้เงินมาบานเลยอันนั้นทริปเปียก็ไม่ได้เล่นเองแต่ไปบอกให้เพื่อนเล่นผลก็คือตัวเองโดนแบนไปสิบสัปดาห์ปรับเงินไปอีก เจ็ดหมื่น ปอนด์ซึ่งมากกว่าที่เพื่อนเขาว่าได้มาจากไอ้ที่เล่นพนันนั้นซะอีกก็ถือว่าทริปเปียซวยไป ทีนี้ก็มาถึงเรื่องที่จะเล่ากันตอนนี้นะครับก็คือเมื่อไม่กี่วันมานี้มีข่าวว่าลูคัส ปาเกตา มิดฟิลด์บราซิลของ westham กำลังจะกลายเป็นคนที่ดวงซวยมหาศาลจากการที่ไปยุ่งกับการพนันนี่แหละและมันก็เป็นเคสที่เจ้าตัวไม่ได้เล่นเองด้วยซ้ำแต่มีแววว่า เอฟ เอ จะให้แบนไปตลอดชีวิต ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับเราก็รู้กันแล้วนะครับว่าไอแวนโทนี่ศูนย์หน้าของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยโดนแบนไปแปดเดือนจากการเล่นพนันไปสองร้อยสามสิบสองครั้งในจำนวนนั้นมีอยู่สามสิบครั้งที่ผลออกมาเจ้านอกนั้นก็เป็นเจ๊ยกับเจ๊งนะ โดยมีที่เขาเล่นว่าตัวเองจะยิงได้ทีมตัวเองจะชนะและเล่นว่าทีมตัวเองจะแพ้ก็มีแต่ว่าอันนั้นน่ะมันจะเกิดขึ้นในเกมที่เขาไม่ได้ลงสนามนะการเล่นข้างตัวเองหรือบอกว่าตัวเองจะยิงได้ฟังดูมันก็น่าจะดีแต่ยังไงมันก็ผิดกฎครับเพราะเขากำหนดมาแล้วว่าไม่ให้ยุ่งไม่ให้เกี่ยว แล้วมันจะเกิดผลที่ตามมาอย่างน่าปวดหัวไอ้นี้ก็ไม่ฟัง ไปดูตัวอย่างหนึ่ง ซันโดรโตนาลีมิดฟิลด์อิตาเลียนที่นิวคาสเซิลเพิ่งซื้อมาหวังว่าจะได้ใช้งานให้สำราญซะหน่อยแต่เจ้าตัวกลับโดนแบนเพราะตอนนั้นน่ะเล่นพนันที่อิตาลีตอนที่ยังอยู่กับมิลานปรากฏว่าเขามาตัดสินตอนที่ย้ายมาอยู่กับนิวคาสเซิลโดนแบนไปสิบเดือนนิวคาสเซิลซวยไป การแบนนี่คือการแบนทั่วโลกนะครับต่อให้ย้ายไปเล่นลีกไหนผลแบนมันก็ต่อเนื่องและตอนที่อยู่ที่นิวคาสเซิล เขาก็ยังแทงบอลต่อครับ แทงไปราว ห้าสิบ ครั้ง แล้ว เอฟ เอ ก็ตรวจเจอ แต่ว่าตอนที่เขาเล่นนั้นน่ะ ยังไม่มีการตัดสินผลจากอิตาลีไง เขาก็เลยเล่นไป พอ เอฟ เอ ตรวจเจอก็เลยแบนเพิ่มไปอีกสองเดือน จะบอกว่าซวยก็ไม่ได้ซะด้วย เพราะทำตัวเองล้วนๆ นิโคล่า ซานิโอโลก็เป็นนักเตะอิตาเลียนคนหนึ่งที่ย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีก แล้วก็โดนข้อหาแบบนี้ แต่ว่าเจ้าตัวออกมาแก้ต่างนะครับว่าไอ้เขาเล่นพนันน่ะมันก็จริงอยู่ แต่ไม่ได้กาบอลนะจ๊ะ เขาก็เล่นแค่พวกไพ่เก้าเกป๊อกเด้งลัมมี่โป๊กเกอร์อะไรพวกนั้น ก็เลยรอดตัวไป ทีนี้กลับมาที่ปาเกต้า พี่แกทำอีท่าไหนถึงมีแววว่าจะโดนแบนตลอดชีวิต เรื่องของเรื่องก็คือบริษัทพนันพบความผิดปกติว่าเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มีคนเล่นพนันว่าปาเกต้าจะโดนใบเหลืองในเกมที่พบกับแอสตันวิลล่า ลีด เลสเตอร์ แล้วก็บอร์นมัธ ซึ่งผลมันก็ออกมาแบบนั้นจริงๆ แม่เล่นบอลมันก็มีกระทบกระทั่งกันบ้างสิ ใบเหลืองมันก็เรื่องธรรมดาไหมเล่า แต่วิธีที่ปาเกต้าโดนใบเหลืองมานี่สิ ดูยังไงมันก็ไม่ธรรมดา บางทีเหตุการณ์ก็ธรรมดา แต่พี่แกก็ทำให้มันไม่ธรรมดาด้วยการไปต่อล้อต่อเถียงกับผู้ตัดสิน เหมือนกับว่าร่างกายกำลังต้องการใบเหลือง เพื่อจะได้หายใจสะดวก แล้วก็ได้มาจริงๆ แน่นอนว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผลการแข่งขัน แต่มันมีผลกับเกม และมีผลกระทบต่อธุรกิจด้วย ในเมื่อห้ามแล้วยังทำ มันก็ต้องโดน ความผิดแบบเดียวกันนี้นะ เคยมีขึ้นเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง คีแนนไอแซค กองหลังของเรดดิ้ง โดนแบน สิบ ปี จากความผิดที่หาเรื่องโดนใบเหลือง ตามที่เพื่อนเขาไปเล่นพนันไว้ แบบเดียวกับปาเกต้าเด๊ะๆ แล้วเขาก็โดนพิเศษใส่ไข่ไปอีก สิบแปด เดือน สำหรับการละเมิดกฎการเดิมพัน แล้วก็ยังมีท็อปปิ้งไปอีก หนึ่ง ปี ในข้อหาที่ไม่ให้ความร่วมมือในการพิจารณาคดี เรียกว่าหมดอนาคตกันไปเลย ดังนั้นปาเกต้าที่โดนไป สี่ คดี เอฟ เอ มองว่ามันใหญ่มาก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  จะโดนตลอดชีวิตมันก็ไม่แปลก คนที่เล่นพนันว่าปาเกต้าจะโดนใบเหลืองมีอยู่ราว หกสิบ คน เล่นพนันตั้งแต่ เจ็ด ปอนด์ไปจนถึง สี่ร้อย ปอนด์ แต่เมื่อรวมๆยอดแล้ว บริษัทพนันต้องจ่ายเงินไปถึงหลักแสนปอนด์เลยนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าแล้วรู้ได้ยังไงว่าคนที่เล่นพนันพวกนั้นเนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกับปาเกต้า บริษัทพวกนี้เขาก็ไม่ธรรมดาหูตาเป็นสับปะรด เขารู้ถึงขั้นที่ว่าไอ้คนที่เล่นพนันเนี่ยอยู่กันที่เกาะปาเกต้าที่บราซิล อะ ชื่อคุ้นๆไหมเล่า ตรงนั้นแหละก็คือบ้านเกิดของปาเกต้า ซึ่งเราก็รู้กันอยู่นะครับว่านักฟุตบอลบราซิลเนี่ยชื่อที่ได้มาส่วนใหญ่ก็มาจากถิ่นเกิดนั่นแหละ แบบนี้จะบอกว่ามันบังเอิญก็เกินไปหน่อย แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยพยายามจะขอซื้อปาเกต้าจากเวสต์แฮมตอนนั้นนะคุยกันที่ราคา แปดสิบห้า ล้านปอนด์ตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมแต่เวสต์แฮมทำใจแข็งไม่ยอมขายมาถึงตอนนี้แมนซิตี้ดีใจแทบตายเพราะว่าถ้าย้ายมาแล้วโดนแบนไอ้ที่ลงทุนไปนี่เสียเปล่าเลยนะ แถมสโมสรเองที่กำลังโดนสอบเรื่องการผิดกฎทางการเงินหากมีปาเกต้าอยู่ในทีมอีกคนหนึ่งโอ้โหทีนี้ละบันเทิงเลย พวกเขาคงได้ชื่อว่าเป็นศูนย์รวมความบันเทิงทางการเงินแบบครบวงจรอย่างไม่ต้องสงสัย